โอ้ยเลิศสะแมนแตน หิมะบาททีนี่มากินยำวุ้นเส้นกุ้งยำกินซีฟู้ดมีหนวดปลาหมึก มีกุ้ง มีสกอลอปแล้วก็มีอัน หมูสับ เต็มถ้วยเลยมีผักสลัดผักอีหยังบ่ฮู้เต็มเลยหิมะหิมะพี่น้องสุกูซูคน come and join me everyone. Seafood salad, spicy seafood salad is awesome. Look at that, it's very beautiful. Come on, come on, come and join me. แต่พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันมาจากคอยก็สบายดีจัง Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. Seafood salad โบเลยสมัยแต่งเลย มาอุ้ยลืมฟอนลืมฟอนเอาไม่ไม่ก่อนเอาไม่ไม่ มามามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่ง มาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินจังใดโซมือนี้ โบยเลิศสะแมนแตนเลย ตัวมือเห็นได้เห็นบ้างนี่เอาไปคือเป็นแบบว่ามืดมืด คือมืดแต่ว่าสัมพ่อแม่น่ะฝนมันตก ฝนมันตกก็เลยมืดพี่น้องเอ้ยฝนตก เลิศสะแมนแตนเลยเปิดโคกก่อน โคกโคกโอ้ยเริ่มมาซ่อน เริ่มมาซ่อนกับสอมมาจากนี่โบยโคกโคลาโคลา โอ้ refreshing ชีดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนโบยรอให้มันนี่ก่อน รอให้ฟองมันลงก่อน สิกินจังไหนล่ะลืมมาซ่อนมาลืมมาซ่อนกับซ่อนสิกินแบบผู้ดีเพราะว่าเป็นผู้ดีไงเห็นไหม เป็นผู้ดีก็จะกินแบบผู้ดีนะแค่ผู้ดีนะไม่ใช่ผู้ให้ เห็นไหม ฉันเป็นผู้ดีนะวันนี้ฉันไม่ใช่เป็นผู้ให้นะ เลิศ สามมันแต่เบย ไปเอาซ่อนก่อนมาแล้วค่ะมาแล้วเบยมาพร้อมซ้อน มองไม่เห็นอย่างไรมืด แดดก็บ่ออกฝนตกเออเอ้า เฉพาะมันมืดแล้วแม่ใส่เป็นตาดำ แฟชั่นแฟชั่น ปุ่นโบ เจ้าพ่อเจ้าแม่ เอาลืมยกให้เบิ่งตัวละอู้ตัวสิได้กิน ตัวสิได้กินเดี๋ยวได้ยกให้เบิ่งก่อน พุ่นน่ะ โบยเลือด สำมันเต้นเลยอืม เลิศเลิศ ลุยแต่บัดทีนี้ พุ่นอันนี้เป็นสกอลอป สกอลอป อืม แซ่บ เลิศ อืม กุ้ง อืม กล้องมันก็ต้องเพดาน เอากล้องมาอีกนะ โอเคไปบัตรที่นี่โอเคแล้วนะเบาเลยใช่ไหมแต่ถอดแว่นก่อนมองไม่เห็น ว้า ยังนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย เชื่อยังไง ไม่ได้หลับได้นอน มัวแต่ติดตามข่าวไม่ได้หลับได้นอน ไม่ได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ยหน้าดำคำเครียด ยามไหนคดีมันสิจบอืม คนละเลิศ เอ้ยบ่แม่นคนละรุ่นบ่แม่นคนละเลิศอืมข่อยเลิศอยู่แต่ข่อยรุ่นรุ่นรุ่นข่าว อืม บ่ได้นอนตีสามตีสี่ก็บ่ได้นอนเออ เบิ่งข่าวอืม บ่ <laughs> ข่อยหัวนั่นมันข่อยบ่ได้นอนอืม อืม มันก็เลยหน้าดำคำเกียดเป็นหมีแพนด้าเนี่ย น้องเอ้ย อืม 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 มันเลิศ เลิศแต่มันจัง จากนั้นไป คดีมันสิสิ้นสุดให้ฟ้าวจบแน่เดี๋ยวตนคนอือหือฟ้าวกับ อย่าปากอย่าข้างกินน้ำก่อนมันเผ็ดอืม กำลังบังถึงตอน อืม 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 ตอนนั้นอ่ะน้ำมือนี่ ยังไม่ทันติดตามข่าวอยู่อืม ตอนนั้นดึกเสมอ ก็เลยตื่นสวย ขนาดตื่นสวยตื่นขึ้นมาตกใจง่ายโอ้ยเป็นหมีแพนด้า อืม ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปกินได้มื้อนี้อายเพิ่นอืมมันมีเพนด้า เลยจำเป็นเฮ็ดนี่ก็ขอให้จับผู้ร้ายโจรผู้ร้ายได้เร็วๆเด้อ บ่แม่นหยังเด้อย่าโตนคนเบิ่ง คนเบิ่งนี่ติดตามทุกช่อง ทุกช่องเลยเด้ ติดตามตลอดทุกช่อง บาดที่นี่ว่าเป็นอันอยู่อันกินอันนอนเพราะหยังบ่ติดตามข่าวนอนกับบ่หลับนอนหลับกับฝัน <laughs> มันเบิ่งหลายหลายไงเออเบิ่งหลายเก็บไปฝันพี่น้องเอ้ย อืม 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 ใจสิขาด อืม อืม เผ็ดแห้งแซ่บพร้อม อ๋อ ใจสิขาดมันเต็นอืมเผ็ด แต่ยากกว่าจะได้ลูกเขยไก่อยู่อืม อ่า ไม่ต้องเอาไก่กันแล้วลูกเขยมันเห็นขี้พื้นกันอืม บ่เลยจะมันแต่เลยเอาไก่ไก่เอา มันจะมาเห็นขี้พื้นกันอืม แม่แน่เนาะอืม คันเอาไก่มันเห็นขี้พื้นกันบ่เลยจะมันแต่เลย มามากินน้ำกันแบบที่นี่ ปุ่นน่ะกุ้งอ่ะ โอ้เลยจะมันแต่เลยเผ็ดคัก กุ้ง อืม